สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 วันนี้คุณครูเวจะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับบทที่ 3 All About Me นะคะบทที่ 3 นะคะ ในหนังสือหน้า 28 นะคะ นักเรียนเปิดตามคุณครูได้เลยค่ะ ในหนังสือหน้า 28 นะคะ จะเป็นการนำเสนอคำศัพท์ คำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้าง เรามาดูเลยค่ะ คำแรกนะคะ fingers fingers ก็คือนิ้วมือนั่นเองค่ะ ต่อไป feet feet เท้านะคะ ต่อไปค่ะ arms arms แขน ต่อไปค่ะ toes toes หัวแม่เท้า legs legs ขา hands hands มือ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ รวมกันก็จะเป็น body body ร่างกายนั่นเองค่ะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ในหนังสือหน้า 28 เหมือนกันค่ะ คำที่เราได้ฝึกอ่านไปเมื่อกี้ หน้านี้คุณครูเขียนคำอ่านภาษาไทยไว้ให้นะคะ ให้เราจดแล้วก็ฝึกอ่านได้เลยค่ะ จะเห็นว่าคำแต่ละคำนะคะ มีการเติม s นั่นหมายถึงเป็นคำพหูพจน์นะคะยกเว้นคำนี้เปลี่ยนรูปนะคะ อย่าลืมออกเสียงกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้านี้จริงๆแล้วเราต้อง listen ค่ะ ต้องฟังแล้วก็เขียนตัวเลข แต่นี้นักเรียนสามารถเขียนตัวเลขตามคุณครูได้เลยค่ะ แต่ว่าให้จดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยบางคำไว้ด้วยนะคะ อาจจะได้เป็นการฝึกอ่านฝึกพูดนะคะ ทบทวนคำศัพท์ไปในตัวด้วย ต่อไปค่ะ หนังสือหน้าที่ 29 นะคะ เรามาฝึกอ่านฝึกพูดกันค่ะ คนนี้นะคะเขาบอกว่า I have got brown hair. I have got brown hair. ผมของเขาเนี่ย ฉันมีผมสีบลอนด์นะคะ and blue eyes, and blue eyes และมีตาสีฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปเขาบอกว่า She got brown hair. She's got brown hair. และหล่อนมีผมสีน้ำตาล ก็คือหมายถึงผู้หญิงคนนี้นั่นเองค่ะ And green eyes, and green eyes และตาสีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะ He's got black hair. He's got black hair. เขามีผมสีดำ and brown eyes, and brown eyes และตาสีน้ำตาลนะคะ ก็คือผู้ชายคนนี้นั่นเอง อันนี้เป็นการบอกลักษณะนะคะว่ามีผมมีตาสีอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ให้ listen, draw and color ให้ฟัง วาดรูปแล้วก็ระบายสี ตรงนี้คุณครูกำกับไว้แล้วนะคะ ว่าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมีตาสีเขียว ผมสีชมพู จมูกสีฟ้า และปากสีแดงนะคะ ให้เราระบายตามประโยคที่คุณครูเขียนได้เลย ส่วนต่างๆนะคะ อย่างอื่นให้ระบายตามแบบของเราได้เลยค่ะ โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปหนังสือหน้าที่ 32 ค่ะ 32 นะคะ เรามาฝึกพูดประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 ค่ะ Nod your head. Nod your head เป็นการพยักหน้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ Touch your nose. Touch your nose จับจมูกนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ 3 Open your mouth. Open your mouth เปิดปากหรืออ้าปากนั่นเองค่ะ ต่อไป ภาพที่ 4 นะคะ Clap your hands. Clap your hand ก็คือตบมือนั่นเองค่ะ นักเรียนจำไม่ได้ก็สามารถจดภาษาไทยไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นการ listen เหมือนกัน แต่ว่านักเรียนสามารถเขียนตัวเลขตามคุณครูไปได้เลยค่ะ แต่ก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะว่าตัวการ์ตูนแต่ละตัวเนี่ยเขาทำกิริยาท่าทางอะไรบ้าง อย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะเขาจับเท้าใช่ไหมลูก หรือว่าจับเข่าคะอ่ะถ้าจับเท้าก็ touch your feet. Touch your feet อ่ะอันนี้ปรบมือภาพ B นะคะ ภาพ A touch your feet ภาพ B ทำอะไรคะ Clap your hands. Clap your hand ปรบมือนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพ C อ่ะเขาปิดตาใช่ไหมคะ Close your eyes. Close your eyes ใช่ไหมคะแล้วภาพ D ภาพ E ภาพ F นักเรียนลองทายดูสิคะ ว่าเขาทำอะไร ลองฝึกพูด ฝึกผสมอวัยวะดูนะคะว่าเขาทำอะไรอยู่ ต่อไปค่ะ อันนี้ให้เราฝึกอ่านนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 Legs and body, leg and body and toe and hands and feet and fingers โอเคไหมคะ เอามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ Legs and body and toes and hands and feet and fingers ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ Arms and feet and body and legs and toes and hands ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ Feet and arms and fingers and body and hands and legs โอเคไหมคะ นี่เป็นการฝึกออกเสียงตัว S ด้วยนะคะ ฝึกออกเสียงคำศัพท์กันด้วย ต่อไปค่ะ หน้าที่ 35 นะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับอวัยวะของตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ที่หายไป อย่างเช่นภาพที่1เนี่ย กระต่ายตัวนี้ตาหายไป เราก็วงกลมคำว่า eye ที่แปลว่า ตานั่นเอง โอเคไหมคะ nose แปลว่าจมูก จมูกมันยังอยู่นะคะ ไม่ได้หายนะคะ ear แปลว่า หู ต่อไปภาพที่ 2 อะไรหายไปคะ Eye, ear หรือ arm คะ Ear ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ อะไรหายไปคะ Mouth, body, eye. Mouth, body, eye. ภาพที่ 3 4 5 6 ให้เราฝึกทำเองนะคะ ลองสังเกตกันดูนะ ว่าอวัยวะส่วนไหนที่หายไปนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเฉลยนะคะ เราลองฝึกทำกันก่อนนะคะ ต่อไปนะคะหนังสือหน้าที่ 39 ค่ะ เขาให้วงกลมส่วนที่แตกต่างกัน อย่างเช่นข้อที่ 1 ตัวการ์ตูน 2 ตัวนี้มีผมที่แตกต่างกัน มีสีปากที่ต่างกัน และมีนิ้วเท้าที่แตกต่างกัน เราก็วงกลมไปเลย โอเคไหมคะ ส่วนภาพที่ 2 นักเรียนก็สังเกตแล้วก็วงกลมมาคล้ายๆกับภาพที่ 1 เลย ลองสังเกตดีๆนะคะ 1 ภาพมีมากกว่า 1 ส่วน ให้เรากด stop ไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองทำดูก่อน ทำเสร็จแล้วเราก็มาดูเฉลยเลยค่ะว่าถูกหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเนี่ยให้เราฝึกทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดเลยนะคะ ในบทที่ 3 คำศัพท์ง่ายๆค่ะไม่ยาก หลังจากที่เราทบทวนแล้วก็เข้าใจแล้วเนี่ยคุณครูจะส่งข้อสอบนะคะ ผ่าน Google Form ให้เราฝึกทำเหมือนเดิมค่ะ โดยการเก็บคะแนนบทที่ 3 ทั้งหมด 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ